อืม จุปลาทับทิมสดๆพี่น้อง อืมได้การอยู่พี่น้อง คัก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  อืมต้องชื่อเลยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวงปลายสู้ขู่สู้คนครับผม มื้อนี้บ่าวแม็กได้ปลาทับทิมจุเลยพี่น้องจุปลาทับทิมสดๆครับผมอยากกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าว่ากันนะครับผมว่าได้จะอย่าว่าแห้งเด้อพี่น้องเด้ออยากลองกินเบิ่งซื่อรสชาติมันสิเป็นจังไดครับ เห็นเพิ่นกินเบิ่งนะว่าแม่ก็โอ้สงสัย รสชาติสิเป็นจังไดนะก็เลยลองเฮ็ดกินเบิ่งครับผมอย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วเฮาอยู่พี่ครับผม มาแบบสดๆเลยพี่น้องบ่แม็กแล่มาแบบงามๆเลยครับผมเป็นบั้งเป็นบั้งบั้งอย่างดีเลยพนักงานเฮาก็มีพุ่นนะ หัวหอมพริกสดครับผมแล้วก็นี่กุ้ยช่ายพี่น้องมีตะไคร้พร้อม อันนี้เป็น เอ่อ คะน้าเกาหลีคะน้าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มามาทางไกลทางไกลจะแซ่นว่าแม็กเอาฝากอย่างน้อยพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ว่าแม็กเด้อครับผม อยากแก้ข่าวกันเนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกอะโอ้ ของมันต้องมีเด้พี่น้อง ของมันคู่กันเนาะครับผม ยกพี่น้อง อืม สีเขียว มามาพี่น้อง ลองมาน้ำกันพี่น้องเจ้าให้พี่เด้อ จุปลาทับทิมสดๆพี่น้อง อืมได้การอยู่พี่น้อง คัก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  อืมต้องซื้อเลย ลองกินครั้งแรกพี่น้อง <coughs> มาแม็ก บีบบังนาวห้าลงไปเลยพี่น้องเด้อ ให้มันสมๆเนาะครับผมอืม ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง บ่ได้ข้าวขนาดนั้นครับ อืม ลองเบิ่งครับผม อืม คัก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  เอาอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ต้องเป็กอีกจักหน่อยก่อนครับ มันจังถึงเมนูนี่มันเข้ากันเด้พี่น้อง ของหมูนี่ ยกพี่น้อง สุดยอดเลย เอา ครับนี่ขออย่าพันนะครับผม พันสนิทเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เน็บลูกโหนดพร้อมพี่น้อง นี่ เป็นซาซิมิเลยพี่น้อง โอ้ยมาแซ่บๆแล้วว่าแม็กพี่น้อง อืม ได้กัน โอ้ เด็ดขนาดพี่น้องโอ้ เอาพี่น้อง มื้อนี้ว่าแม็กขอพ่อกันซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง บ่แม็กมาซิมเบิ่งซื่อๆครับผม บ่ได้นำให้ทำตามเด้อครับผม ผู้ใดกินได้ก็จังกินเนาะพี่น้องเนาะบ่แม็กอันนี้ซิมเบิ่งซื่อๆพี่น้อง พู้นน่ะนี่แจ่วเฮาพี่น้อง บ่แม็กก็สิเอาไปลวกเด้อพี่น้องเด้อไปลวกกินคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่แม็กเด้อครับผมนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ